ขับลัน โอ้ เรียบร้อยครับพี่น้อง เสร็จหนึ่งแต้ม เรียบร้อย เอา เรียบร้อย เสร็จอีกแล้วครับพี่น้อง เรียบร้อย กลับลัน โอ้ เรียบร้อยครับพี่น้อง โอ้ บักใหญ่เลยครับ พุกใหญ่พี่น้อง ครับ ก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องอีกคือเก่าแหละครับ จากที่ห่างหายกันไปโดนครับพี่น้องครับ ติดภารกิจเฮ็ดงานครับ บ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ บ่แม่นมอเดือนพุ้นบ่ครับ ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ฝากเบิ่งแยงคือเก่าแหละครับพี่น้อง เริ่มแล้วครับ เริ่มกลับมาห้างหนูอีกคือเก่าแล้วครับพี่น้อง กับเหล็กคือเก่าครับ น้ำยาปรับผ้านุ่มคือเก่าครับพี่น้อง จังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้คือเก่าเลยพี่น้อง เบิ่งกันครับ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณจากใจครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้อง มื้อนี้ผมมีมาห้างนะครับ เที่ยวนะครับ ไปนะครับ ไปนี่นะครับ เลาะไปจังซี่นะครับ ลองเบิ่งครับพี่น้อง เพิ่นว่าหนูท่อนครับ แต่ว่าผมบ่ได้มาโดนแล้วล่ะ จะเป็นจังไดครับ คอยติดตามกันตอนแลงครับพี่น้องครับ ติดตามเบิ่งครับ ขอบคุณครับพี่น้อง ครับ ก็สวัสดีครับพี่น้องครับ นี่ก็ได้เวลายามหนูเฮาแล้วบัดนี้ครับพี่น้อง นี่ก็ 2 ทุ่มกว่าๆแล้วครับ ไปครับ พาไปเบิ่งหนูครับ ยามหนูนำกันพี่น้อง ใส่ไว้ตอนแลงเป็นจังไดครับ หลังจากห่างหายมาโดน แม่นมอเดือนพุ้นบ่พี่น้อง บ่ได้ดักหนูให้เบิ่งครับ โอ้ อยู่คือเก่าพี่น้อง ไปครับ ยามต่อครับ ไปเรื่อยๆครับ โอ้ เป็นตามีอยู่เลยนะครับ ฮอยกัดหญ้ากัดคาดีดี นี่นะครับพี่น้อง คันหนึ่ง ขับลัน โอ้ เรียบร้อยครับพี่น้อง เสร็จหนึ่งแต้ม เรียบร้อย เรียบร้อยครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวครับ ขอปลดหนูก่อนมาเลยพี่น้อง ปลดหนูใส่กลับไปก่อนครับ ค่อยยามมันไปเรื่อยๆ ยาวครับพี่น้องครับ เอาครับ เดี๋ยวขอปลดหนูก่อนมาเลยพี่น้อง ไปครับพี่น้อง ยามมันไปเรื่อยๆ โอ้ อยู่คือเก่า ไอ้น้อ เป็นไดน้อ คลิปแท้น้อ หลังนี้ก็อยู่คือเก่าพี่น้อง ไปครับ ยามมันไปเรื่อยๆครับ มันก็อยู่คือเก่า ไปครับ ยามกันไปเรื่อยๆ ยามกันไปเรื่อยๆ เอ้า กลับลันพี่น้อง เอา เรียบร้อย เสร็จอีกแล้วครับพี่น้อง เรียบร้อย เสร็จอีกแล้ว เอา เดี๋ยวผมขอปลดหนูกันมาเนี่ยพี่น้อง ค่อยถ่ายกันไปเรื่อยๆ ยามกันไปเรื่อยๆ ครับพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำเนี่ยครับ บ่ได้ลงคลิปโดนแล้วครับพี่น้อง เป็นเดือนเพิ่งว่างงานครับพี่น้อง เอาครับ เดี๋ยวปลดหนูกันบาดเนี่ย ไปเบิ่งกันไปเรื่อยๆ ครับพี่น้องครับ อันนี้ก็ยามกับมาเบิดแล้วครับ กับหายคันหนึ่งพี่น้อง จักอีหยังเอาไปกินบ่รู้ โอ้ย ลากกับผมไปคันหนึ่ง ย่านแม่นแมวครับพี่น้องเอาไปกิน โอ้ย สรุปคืนนี้พี่น้อง สองแต้มครับ สรุปคืนนี้ได้สองแต้ม เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าคอยติดตามชมพี่น้อง ว่าสิเป็นจั่งใดครับ ว่าสิหมานบ่หมาน แต่หนูออกดีอยู่ครับ อยู่นำคลอง โอ้ย แล่นข้างคลอง มันหักบ่ถืกกับ มันเป็นหยังบุเนี่ยพี่น้อง ผู้ใดรู้คอมเมนต์มาเด้อครับ ยามนี้ใส่เหยื่อหยังพี่น้อง บอกแหน่ครับ ผมก็เล่นแต่น้ำยาปรับผ้านุ่ม เอาครับ บัดนี้ขออนุญาตขอตัวกลับบ้านก่อนบัดนี้พี่น้อง มื้ออื่นเช้าพ้อกันใหม่ครับ ติดตามชมไปเด้อครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ครับ มื้ออื่นเช้าพ้อกันครับพี่น้อง เอาครับ กลับบ้านแล้วครับพี่น้อง ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ นี่ก็เช้าแล้วครับพี่น้อง ได้เวลายามกับดักหนูเฮาแล้วนะครับพี่น้อง อากาศดีดีครับ ยามมื้อเช้าครับ ทุ่งไร่ทุ่งนาครับ อากาศดีเลยครับพี่น้อง นะครับ ยามหนูครับพี่น้องครับ คอยเบิ่งไว้เป็นจั่งใดครับ เมื่อคืนนี้กับหายไปคันหนึ่ง ย่านแม่นแมวเอาไปกินครับพี่น้อง ตอนเช้าลองยามเบิ่งครับว่าเป็นจั่งใดครับ หมานบ่หมาน เมื่อคืนนี้ได้ไปสองแต้ม ตอนเช้าคอยติดตามชมครับพี่น้องครับ ว่าเป็นจั่งใดครับ ไปครับ ไปเบิ่งนำกันครับ อยู่คือเก่าพี่น้อง ครับ นี่ <coughs> เฮาก็ยามมาสามสี่คันแล้วพี่น้อง ไปครับ เบิ่งกันไปเรื่อยครับ คันหนึ่งพี่น้อง กับลั่น โอ้ เรียบร้อยครับพี่น้อง โอ้ บักใหญ่เลยครับ พุกใหญ่พี่น้อง เป็นได โอ้โห อย่างใหญ่เลย หมานแล้วครับ เช้าเนี่ยครับ โอ้ พุกใหญ่พี่น้อง โอ้ เหลืออีกหลายคันอยู่ครับพี่น้อง โอ้ มาไว้ครับ เหลือหลายคันอยู่พี่น้อง เหลือหลายคันอยู่ สิหมานอยู่ดอกครับ เช้าเนี่ยบาดเนี่ย เอาครับ เดี๋ยวผมขอยามหนูนะครับพี่น้อง ปลดหนู ยามหนูไปเรื่อยๆ ครับ ไปนำกันครับ ติดตามชมไปเรื่อยๆ นะครับพี่น้อง เบิ่งคันนี้ครับพี่น้อง กับลั่นครับ กับลั่นพี่น้อง ได้แต่ถืกแต่หางพี่น้องเอ้ย กับลั่นครับ โตไปเลยละ ได้แต่หางมาเนี่ย บ่ถืกตัวถืกหางเนาะบัดเนี่ย ไปครับ ยามกันต่อครับ เอา คันนี้กะลั่นพี่น้อง เรียบร้อยครับ เรียบร้อย หนูท้องขาวพี่น้อง เรียบร้อย หนูท้องขาว ไปอีกหนึ่งคัน อยู่นี่ เอา อันนี้กะลั่นครับพี่น้อง เอา อันนี้ก็เรียบร้อยพี่น้อง โอ้ หมานแล้วบัดนี้ครับ คือนี่ผมหางไว้นั่นแหละครับพี่น้อง หางไว้นะครับ กับหายหาบ่เห็นเท่าเลยนะครับ คือนี่วนหาหาบ่เห็น นี่หาอีกรอบอยู่ครับ เอาพี่น้อง เดี๋ยวขอปลดหนูนะครับ เดี๋ยวค่อยติดตามชมกันไปเรื่อยครับ เหลือกับอยู่สามสี่คันนี่แหละครับ เอาครับพี่น้อง ไปครับพี่น้อง ยามกันต่อครับ สายแล้ว ไปได้อีกคันหนึ่ง นี่ เอากับลั่นพี่น้อง เอา เรียบร้อยครับ เรียบร้อย หนึ่งแต้ม โอ้ ครับ ห่างพู้นพี่น้อง ดูนะครับ นี่คือสายแล้วละบาดเนี่ย นำหากับพี่น้อง กับหายเมื่อคืน นำหาสองรอบสามรอบนะครับ บ่เห็น จักลากไปได้หรือแมวกินจักจังไดบ่ครับ นะครับ เหลือฝั่งพู้นอีกพี่น้อง ไปพู้นอีกครับ เอา เดี๋ยวผมขอปลดหนูพี่น้อง ก็หมานคือเก่าเลยนะครับ สี่แต้มนะครับ เช้านะครับ ปลดหนูครับพี่น้อง เดี๋ยวยังค่อยติดตามชมกันไปเรื่อยครับ เอาครับ ไปครับ ไปเนี่ย โอ้ย กับสิเบิดแล้วล่ะครับ ไปเนี่ย นี่หนูสี่ตัว นี่ละคันหนึ่งเมื่อคืนนี้ก็ถืกนะครับ อยู่นี่ กับลั่นพี่น้อง โอ้ หนูท้องขาว ท้องขาวพี่น้อง ตีแล้วอีได้เอาคือเก่าตัวเนาะครับพี่น้อง เอ้ย เอาครับ ขอปลดหนูนะครับ ย่างยามพู้นอีกบ่เนี่ยครับ นี่กะลั่น เอา เรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อยอีกแล้ว ลั่นเหมือนกัน ลั่นเหมือนกัน หมานมันหมาน โอ้ ปลดหนูกันมาเนี่ยพี่น้อง เหลืออีกคันสุดท้ายฝั่งพุ้น เห็นหนูท้องขาวแท้เนาะบัดนี้เนาะ อึ๊บ ใส่นี่ไว้สามคันพี่น้อง นี่หนูท้องขาวมาสองตัว สามคันสองตัวหนูท้องขาว ไปเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวฟังนั้นยาวๆ โลดครับ ยาวๆ นี่เพิ่นเผาป่าไปแล้วครับพี่น้อง หนูมันทอดลงมาหาหญ้าหานี่ ไปครับ ยามเบิ่งดูมันสิถืกบ่ คันสุดท้ายของเรา หลังสุดท้ายพี่น้อง หลังสุดท้าย หลังสุดท้าย เอาไว้นี่ละ เอาไว้นี่ละ ไม่ลั่นครับ อยู่เหมือนเดิม โอ้ย เอา เดี๋ยวยังค่อยไปสรุปแต้มกันครับ เดี๋ยวผมขอเก็บกลับคันนี้ก่อนบัดนี้ เบิดแล้วล่ะ บัดนี้กลับแล้วครับ เอา เดี๋ยวค่อยสรุปแต้มพี่น้อง ครับพี่น้อง อันนี้ก็สรุปผลงานรอบเช้าครับ เมื่อคืนนี้เฮาได้ไปสองแต้มพี่น้อง เนี่ยเฮาห่างไปแล้วครับ เมื่อคืนนะครับ นู่นครับ อ้อม อ้อม อ้อมเลยครับ อ้อม อ้อม อ้อมไปนะครับพี่น้อง มานะครับ เมื่อคืนนี้ได้สองแต้ม รอบเช้าครับ สรุปผลงานรอบเช้า รอบเช้าได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้หกตัวครับพี่น้องครับ รอบเช้าได้หกตัว ก็ถือว่าหมานคือเก่าแล้วเนาะครับพี่น้อง จั่งใดก็ซอยเป็นกำลังใจให้เนี่ยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นะครับพี่น้องครับ นี่อีได้กลับบ้านแล้วนะครับ ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ เอาครับ เดี๋ยวผมขอตัวกลับบ้านแล้วครับ มื้อนี้ส่ำนี้ครับ คลิปหน้าติดตามกันใหม่ครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ